เรามาอยู่ในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า เริ่มเกมแล้ว วันนี้มากับคลาสนักพนัน พนันไม่หยุด มีแต่คลาสเดียวเนี่ย คลาสนี้คลาสเดียวเลยครับ อืม หน้าที่ก็เหมือนเดิม หาตัดไม้เปิดกล่องนักพนันอย่างเราก็ต้องเปิดกล่องสิครับ เจอบ้านต้นไม้ มีเหล็ก เหล็กเนี่ยสำคัญมากๆ ทุกคนผมจะทำบั๊กเงินไม่หยุดไม่หย่อน เราต้องมีค้อนก่อน แล้วเราก็ต้อง มีเตียงไหนก็ได้ เตียงเก่า เตียงเก่า เตียงธรรมดา เตียง เตียงใหม่เว้ย เตียงอะไรก็ได้ เวทลับอ่ะ เนี่ย ทุกคนดู ผมดวงดีขนาดไหนอ่ะ เก็บผิวหมาป่า เก็บอันนี้ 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 เนี่ย จะได้ง่ายๆนะทุกคน เราก็เป็นนักพนัน โอเคทุกคน เสียเลือดมาก ต้อง ไปตัด แม่ ต้องไปหาเปิด กล่องก่อน อืม เหมือน แคปไฟเลเวลสองมัน เปิดกล่องน้อย มีกล่องน้อย อืม มาดูกันกันนะทุกคน ว่า เปิดกล่องกลางคืนกำลังจะมาแล้ว ชิวๆเลยวันแรก ชิวๆนะวันแรก ไม่ต้องกลัวอะไร ได้ วันแรกที่เราต้องกลัวคือ ลัทธิ ปริศนา ที่อยู่ใน แคมป์ อันนี้เนี่ย นรก ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนรก ผมจะมาเล่น ถึง เก้าเก้าคืนแต่ น่าจะไม่ถึงอ่ะ ทุกคนในคลิปเสียงจะเบาหน่อย แต่คนดูเจอบ้าน เจอบ้านใช่ไหมมันก็จะมีกล่องนี้ แล้วเราเปิด ถ้าเรา ถ้าเราขึ้นมันจะดวงดี แต่เราลงได้ไฟฉายก็ยังดีเยอะไฟฉาย แต่ไม่ใช่ไฟฉาย ไฟฉายยักษ์อะ อืมเนี่ย คนนี้นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว มันเปิดไม่ได้อะทุกคน บักบักบักทุกคน อ้าค้าง มันค้างมากทุกคน ถ้าผมค้าง กับนี้หมาไม่ทัน กับไนโบไม่ทัน ผมต้องเคลียร์ทางไอ้โบ้ก่อน เดี๋ยวไอ้โบ้มัน จะเอตัวเอง ถ้าผมได้ ไรเฟิลเดี๋ยวผมจะทำคลิปช็อตใหม่ นี่ไงไม่ได้ไรเฟิลไม่ต้องทำคลิปช็อต แต่หิว ถ้าผมหิวตายนะ ทำคลิปช็อตเหมือนเดิม ลูกผมกินเนื้อดิบได้ทุกคน ผมจะไปตายได้ไงผมกินเนื้อดิบ ขอก่อนดิ ลุ้นจัง ทุกคนดู เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาบอกชื่อในเกม Roblox และชื่อในชีวิตจริง ถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งร้อยไลค์ ทุกคนทำไม่ได้หรอก เพราะ ผมเป็น ผู้ติดตามแค่ ยี่สิบเอ็ดเอง ผมเป็นคนไม่ดัง แต่ถ้าอยากได้สัตว์เลี้ยงดีๆ ไปที่ร้านมาแอคช็อป แต่เพื่อนตายต้องทำไง ก็ตีลัทธิ ตีลัทธิเสร็จมีลัทธิข้างในไหม ไม่มีแอบเปิดกล่อง แอบเปิดกล่องได้นะทุกคนไม่ต้องเจ็บ ผมหนีก่อนผมได้คอสโบมา ไม่ดีอยู่นะ กระสุนไม่จำกัดอะทุกคน เพื่อนร่วมทีมของผมเล่นเล่นโคตรเก่งอะทุกคนดู เดินเฉยๆเลย แล้วก็ ตีหมาป่าสามทีอะดิ ยิงหมาป่าสามทีตาย คลิปนี้คลิปยาวแน่นอน เพื่อนกินอาหารหมดเลย เฮ้ย มีเหล็กโคตรเยอะเลย ผมจะไปทำที่ทำอาหารดีกว่า มีไม้ไหล อืมทุกคน คลิปนี้ก็มีแต่ตัดไม้ตัดไม้ เพราะผม ชอบตัดไม้ <laughs> เดี๋ยวทมเดี๋ยวผมมาทำต่อ ไม่ทุกคนมันจะมีคนมาใช้ไม้ที่ผมใช้เวลาตัดอย่าง แสนนาน ถ้ามีใครใช้อะผมจะกดออกและคลิปจะจบทันที ราชาไม้ถ้ามีใครใช้ไม้ผมนะ ลบไม่เป็นห้า สวย เพื่อนครับใจว่ะ เพื่อนวางเลย เพื่อนวางเลย นี่ดิ ครับสี่อันนี้ก่อน เพื่อนไม่วางล่ะ เพื่อน พิมพ์ไปก่อนวางหม้อ คือไม่วางหม้อทุกคน เต็มคุกแล้วเนี่ย จบจริงแต่เขาไม่วางอ่ะ เขาไม่วางหม้อเลยอะ โคตรเสียเวลาผมเลยอะทุกคน ดีไม่ไหวไหมอ่ะ ลุกขึ้นหนีดิ ทุกคน ผมไม่รู้อะว่า หม้อมันอยู่กับใคร ผมว่ามันอยู่กับไอตัวนี้ แต่นี้มันไม่วางหม้อ ตัวนี้มันไม่วางหม้อทุกคน ไม่ทุกคน ไม่วางหม้ออะ ไม่วางหม้อเลย ฉันก็หิวตายแล้ว อะไร ทุกคนดูดิ อะไรอ่ะ อืมเพื่อน ผมหิวมาก ตอนนี้แต่เพื่อนไม่วางหม้อ คนหกคนทำกับเพื่อนนะ อ่ะรับรองถ้าผมตายเพราะลัทธินะ ผมจะทำคลิปช็อตตีลังกา ทุกคนเพื่อนผมอย่างห้าว มันไป ตีแมมมอส มันตีแมมมอสทุกคนดูดิ แล้วผมต้องช่วยมันเนี่ย ผมต้องปาลูกบอลหิมะ ผมหิวมากๆตอนนี้ กินข้าว ผมต้องตี อย่าห้าวเพื่อนเพื่อนอย่าห้าวอย่าห้าว เพื่อนไม่ชอบห้าว ช่วยกูด้วย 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 ช่วยด้วย เออเจอเพื่อนร่วมทีมที่ โคตร โคตร แบบโคตรของโคตร เพื่อนเอ็งมีแบนเนตไหมเหรอ เอ็งก็ชุบดิ อะไร มี bandage ก็ชุบดิ
เฮ้ยไปกัดเสื้อครับ
มี bandage ชุบ อ่าแล้ววางหม้อหุงข้าวตรงนั้น มันจะทำแบบ infinity ได้ไง เองต้องมี bandage โอ้ยเองเนาะ เองเนาะตู้ไม่ใช่อาหาร ไปแล้ว จบคลิป เพียงเท่านี้ กดไลค์กดติดตาม แล้วไปซื้อ ร้าน ร้านมาแอคช็อปเด้อ บ๊ายบุย